นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนเรื่องการผันอักษรกลางในวิชาภาษาไทยชั้นป สอง นะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะครูจะให้นักเรียนออกมาเต้นเพลงผันอักษรกลางค่ะ ออกมาเลยค่ะ ยืนเรียงหน้ากระดานเลยนะคะ เอาพร้อม
พร้อมค่ะ อักษรกลางใช้ที่ได้ตายบนปากโอ่งพันอักษรกลางใช้ที่ได้ตายบนปากโอ่งพันอักษรกลางใช้ที่ได้ตายบนปากโอ่งพันอักษรกลางใช้ที่ได้ตายบนปากโอ่ง
มาร้องเพลงกันพันวรรณยุกต์อักษรกลางที่มีเก้าตัว ไม่ห้าเสียงอย่าให้มั่ว ให้ชัวร์เสียงดนตรีสามัญเอโทเสียงตรีเสียงจัตวาสามัญเอโทเสียงตรีเสียงจัตวา ไก่แก่แก่แก่ดูดูดูปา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 จอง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 เต่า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 โอโอโอ
เออ
นี่นะคะเราจะมารู้จักกับอักษรกลางนะคะ ซึ่งอักษรกลางของเรานะคะ จะมีด้วยกันทั้งหมดกี่คำคะนักเรียน
เก้า
เก้าคำนะคะ มีคำว่า ให้จำว่าไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่งมีทั้งหมดเก้าคำนะคะ จำว่าอะไรคะ
ไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่ง
ส่วนเรื่องการผันอักษรกลางนะคะ เรามาดู รูป วรรณยุกต์นะคะวรรณยุกต์ของไทยมีกี่เสียงคะ
ห้า
ห้าเสียงมีเสียง สามัญเอกโทตรีและจัตวา ส่วน รูปนะคะ วรรณยุกต์มีสี่รูปได้แก่รูป เอกโทตรีและจัตวา ในการผันนะคะ เราสามารถทำมือได้มือวิเศษของเรามีห้านิ้วเราชูมือขึ้นมาค่ะ เวลาเราผันนะคะเช่นคำว่า กา สามัญว่าโกอา
กา
กา กาเอกกากาโท
กา กา
กา
กาติกา
กาตรีกากาจัตวากาผันได้ว่า
กา กา กา
กา กา
กา
กา กา
กา
กา อ่าเช่นคำว่า เอ่ออ่าง
อา
อ่างอ่างอ้างอ่างอ่าง
อา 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 อา
ค่ะวันนี้ครูมีเกมให้นักเรียนเล่นนะคะเกมว่าอ่านคำทำตามครูจะให้เพื่อนหนึ่งคนมาชูแผ่นป้ายให้เรา มีกติกาอยู่ว่าถ้าเป็นแผ่นป้ายที่เป็นชื่อสัตว์ให้นักเรียนปรบมือ ถ้าเป็นสิ่งของให้นักเรียนเฮ้ นะคะเดี๋ยวครูจะให้เพื่อนมาชูแผ่นป้ายอย่างอันดาค่ะ เอาเลือกหนึ่งแผ่นป้ายค่ะ หรือว่า เอาเทียนค่ะ พร้อมไหมคะคำว่าโอ่งค่ะ
เฮ้
อ้าวจ้าจ๋าค่ะ พร้อมไหมเอ่ยคำว่า คำว่าอะไรคะ
จานค่ะ
หนึ่งสองสาม
เฮ้
แพรวาค่ะ พร้อมหนึ่งสองสาม คำว่า
เฮ้
เอาไนท์ค่ะ เอาพร้อม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม โบ วันนี้นะคะครูมีกิจกรรมก็คือให้นักเรียนผันอักษรกลางให้เพื่อนๆฟังนะคะ เอาอันดาค่ะ มาช่วยเพื่อนดูแล้วก็ผันให้เพื่อนฟังด้วยค่ะ
เกาเกาเก้าเก้าเก๋า
ตบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะเก่งมาก เทียนค่ะ คำว่าโก่งนะคะผันคำว่าโก่ง
โกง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 
ตบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ เก่งมากค่ะ จ้าจ๋าค่ะ คำว่ากลุ่มนะคะ
กลุ่ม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 
เก่งมากค่ะ อัน เทวาค่ะ คำว่าอะไรคะ
จำ
จ้ำเอาแค่ว่าผันคำว่าจ้ำ
จำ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 
เก่งมากค่ะปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ ค่ะวันนี้นะคะครูก็มีใบงานให้นักเรียนทำนะคะ ใบงานก็คือให้นักเรียนเขียนการผันอักษรกลางนะคะ
ขอบคุณค่ะ
กา กา ตา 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 อา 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 ปา ให้เทียนออกมาอ่านให้เพื่อนฟังนะคะ การผันอักษรกลางค่ะ
กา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 
ถูกไหมคะ
ถูกค่ะ
อ่าตบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ อ่าปื๊ดค่ะ มาผันคำว่าตาให้เพื่อนฟังค่ะ
ตาตาป้าตาตา
ถูกค่ะ